สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็ผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทางช่องของ เยอร์ chanal นะครับ ในส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีปรับตั้งโซ่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวิธีง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็ผม คิดว่าทุกคนก็คงทำเป็นอยู่แล้วนะครับ ในส่วนคลิปนี้ก็มาแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่เคย ทำในส่วนตรงนี้นะครับ ผมอันดับแรกนะครับ หลังจากที่เรานำรถเข้ามาจอดนะครับ ก็ให้ทำการเข้าเกียร์ว่างนะครับ ตอนนี้ก็รถ อยู่ในเกียร์ว่างแล้วนะครับ ก็ดับเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ทำการตั้งขาตั้งคู่นะครับ เพื่อจะให้รถ จอดแล้วมีความแข็งแรงนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ ที่เราจะมา เช็คนะครับ ก็ถอดฝาปิดรูนะครับ ใช้นิ้วนะครับแหย่เข้าไปเพื่อเช็คความหย่อนของโซ่นะครับ ว่าโซ่มัน ตึงหรือมันหย่อนเกินไปไหมนะครับผมซึ่งความตึงหย่อนของโซ่ขับเคลื่อนนะครับ ก็อยู่ที่ 20-30 มิลลิเมตรนะครับผม ก็สำหรับคันนี้ครับ ก็รู้สึกว่ามันหย่อนน่าจะหย่อนเกินไปนะครับ แล้วก็ทำการหมุนนะครับ หมุนล้อนะครับว่าโซ่มัน เวลาหมุนล้อนะครับโซ่มันราบรื่นดีไหมนะครับผม เราก็จะสังเกตได้ยินเสียงนะครับ โอเค ในส่วนต่อมาครับ เราก็จะมาถอด ในส่วนของ ฝาปิด บังโซ่นะครับตัวล่างนะครับ ก็จะเป็นน็อตเบอร์ 10นะครับ รถคันนี้โซ่ค่อนข้างจะแห้งแล้วก็นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาทำการตั้งโซ่นะครับ โดย น็อต ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นน็อตเบอร์ 14 แล้วก็ ตัวที่เป็นน็อตตัวเมียนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ 19 นะครับ ก็หมุนออกมานิดนึงนะครับพอ น็อตเพลาล้อนะมันขยับได้นะครับ ในส่วนต่อมานะครับเราก็จะมาคลายน็อตนะครับ ล็อกนะครับซึ่ง ปกติแล้วนะครับน็อตที่ติดรถมาจะมี2ตัวนะครับ ก็จะมีตัว เบอร์12นะครับตัวเป็นตัวปรับตั้งนะครับความตึงความหย่อนของโซ่นะครับในส่วนตัวที่2นะครับที่อยู่ด้านนอกนะครับก็จะเป็นเบอร์10ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตล็อกนะครับ มาให้นะครับ ล้อนะครับขยับได้นะครับผม ก็เราก็จะ ใช้เบอร์12นะครับจับตัวด้านในแล้วก็คลาย น็อตเบอร์10ออกก่อนนะครับ ก็จะทำอย่างนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ซึ่งเวลาปรับตั้งโซ่นะครับก็จะมาให้เพื่อนๆนะครับสังเกตตรงขีดตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมี เหมือน เป็น mark นะครับให้สังเกตนะครับเวลาปรับตั้งนะครับให้ ทำการหมุนเข้านะครับแล้วก็สังเกตตรงขีดนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับจะมีขีดอย่างนี้นะครับ ให้ปรับตั้งให้มันเท่าๆกันนะครับผม พอปรับตั้งมาได้สักระยะหนึ่งนะครับเราก็จะ มาเช็คนะครับ ตัวนี้ฝั่งนี้ก็อยู่ประมาณ1 2ขีดที่4นะครับผม ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็มาเช็คระยะฟรีของ โซ่นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองหมุนดูอีกรอบนึงครับ ก็จะสังเกตได้ว่ามัน จะพอดีเลยนะครับจะไม่มีช่วงไหนที่มัน หย่อนหรือตึงเกินไปนะครับมันก็จะอยู่ในระยะของมันพอดีนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆนะครับมี พวกสเปรย์หล่อลื่นนะครับก็สามารถ นำมาฉีดนะครับเพื่อจะได้ โซ่จะได้เงียบนะครับผมตอนนี้โซ่ค่อนข้างจะแห้ง แล้วก็อีก จุดสังเกตหนึ่งนะครับเวลาตั้งล้อนะครับตั้งโซ่นะครับเรามาสังเกตตรง บังโคลนท้ายนะครับว่า ล้อกับ บังโคลนท้ายนะครับมันตรงกันไหมนะครับผม เพราะ ถ้าหากล้อมันเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับก็จะส่งผลต่อ ชุดโซ่สเตอร์นะครับก็จะทำให้มันกิน อีกฝั่งหนึ่งเยอะเกินไปนะครับผมก็ ลองให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับตรงสวิงอาร์มนะครับระยะห่างนะครับ ของล้อนะครับ แล้วก็ในส่วนสวิงอาร์มนะครับต้องเท่าๆกันนะครับ วิธีเช็คง่ายๆนะครับ ในส่วนคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นประจำครับ หลังจากที่เราตั้งได้แล้วนะครับก็ในส่วนวิธีล็อกนะครับผมก็จะใช้เข่านะครับดันในส่วนล้อนะครับ เพื่อป้องกัน ล้อเคลื่อนนะครับผมก็เข่าดันไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ล็อกนะครับ แล้วก็มาหมุนอีกรอบนึงนะครับ ก็จะได้พอดีนะครับ แล้วก็ทำการ ล็อก น็อตเบอร์ 10ทั้งสองฝั่ง แล้วก็เช็ค ดูอีกรอบนึงนะครับ ตรงนี้ก็โซ่ค่อนข้างแห้งนะครับเดี๋ยวก็ มีน้ำมันหล่อลื่นนะครับมาหยอดนะครับ ก็จะทำให้โซ่เงียบขึ้นนะครับแล้วก็ บังโคลนท้ายนะครับ ไม่เอียงฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ต่อมาเรา ก็จะมาเช็คในส่วนระยะฟรีของเบรกนะครับ ซึ่งการปรับตั้งโซ่นะครับก็อาจทำให้ ระยะฟรีของเบรกนะครับมัน คลาดเคลื่อนนะครับเราก็มาเช็คนะครับ แล้วก็ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคในส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นวิธีปรับโซ่ ง่ายๆนะครับสไตล์เยอร์ chanal นะครับผมก็ยังไง ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับกดแชร์ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ